วันนี้บานเป็นวันที่2นะครับ วันที่2บัวฉัตรหรือว่าบัวหลวงเขาจะบานเต็มที่บานออกมาทุกกลีบเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ในนี้ก็จะเป็นบัวฉัตรสีชมพูหรือว่าบัวหลวงสีชมพูนะครับ บ่อนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ ใบดกดอกดกฝักติดลูกด้วยดีใจครับ เพราะว่าจะเอาไปเพาะต่อ ติด 1 2 3 4 ติด 4 เมล็ดนะครับ ก็ไปเพาะต่อเลย บัวหลวงแดง วอเตอร์เมลอนนะครับ บ่อนี้ บานเป็นวันที่2 บานสะพรั่งทุกกลีบเช่นเดียวกันกับบัวหลวงชมพูนะครับ นี่เลย สมบูรณ์มากๆนะครับ ใบดกดอกดก ตัวนี้จะปนบัวหลวงชมพูมาด้วย บ่อนี้ปลูกผสมกันปลูกรวมกันนะครับ สวยสดงดงามนะครับ นี่ครับ สวยมากเลย